ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ก็ไม่ได้อัดคลิปกันมานานแล้วนะคะ ก็วันนี้นะจ๊ะ จะมาอัด จะมาแจ้ง จะมาแจ้งอีกหนึ่งงานของซิ่งนะคะ คือการสักคิ้ว ขอบตา ปาก หัวนมนะจ๊ะ ตาคือสักไง คือสักอินไลเนอร์อย่างนี้ ได้ทั้งขอบตาบนและขอบตาล่างนะ อย่างนี้ อย่างนี้ แหกให้ดูกันเลย ไม่ใช่ ก็นะคะ มาบอกให้อีกหนึ่งอาชีพนะคะ ที่ซิ่งทำอยู่ก็คือการสักคิ้วนะคะ มีสักคิ้วทั้งลายเส้น 3 มิติ แล้วก็สไลด์คิ้วนะคะ ก็ ปากก็จะมีสักปากอ้ำ ปากอ้ำเป็นยังไง งงไหม ไม่งงนะคะ ก็สักปากอ้ำก็คือ สัก 3 สีนะคะ แบบประมาณนี้ คือสีข้างในเป็นติ้น ข้างนอกเป็นสีนุดๆนะจ๊ะ ไล่ระดับสี แล้วก็ สักคิ้วถ้าเป็นแบบนี้เรียกเป็นสไลด์คิ้วนะคะ ถ้า อีกอันหนึ่งก็จะเป็นลายเส้นเนาะ ที่เขาเรียก 3 มิติลายเส้น มี 3 มิติ 6 มิติอะไรประมาณนี้นะคะ ก็วันนี้ วันศุกร์ด้วย ก็จะไปสักคิ้วให้ลูกค้าที่นครปฐมกับกาญจนบุรีนะคะ ก็ใครอยู่ละแวกนั้นแถวนั้นสามารถนัดสักกันได้นะคะ ก็ไม่จริงๆไม่ค่อยได้ออกต่างจังหวัดอะไรอยู่แล้ว แต่ว่าลูกค้าประจำกันนะคะ เขา อยากให้ไปสักให้ เอาค่าน้ำมันรถให้อะไรอย่างนี้ แล้วก็โอเค ถือว่าไปเที่ยวในตัวนะคะ เพราะว่าไม่ได้พักผ่อนเลย ก็ มาบอกให้ฟังอีกหนึ่งอาชีพนะคะ ส่วนร้านครีมขายเหมือนเดิมทุกอย่าง เปิดและตอนนี้เปิดเร็วด้วยนะคะ เปิดตั้งแต่บ่ายโมง บ่ายโมงถึง3ทุ่ม มีคนอยู่ร้านนะคะ ซิ่งจ้างลูกจ้างเรียบร้อยอะไรอย่างงี้ โอเค น้องคุยง่ายใจดี คือถ้าจะซื้ออะไรอย่างงี้ inbox มาหาซิ่งก่อนก็ได้ หรือไม่ก็โทรมาหาเขาก่อนอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะบอกลูกน้องที่ร้านให้นะคะ เพราะตอนนี้กำลังชอบอาชีพนี้อยู่สัก วิ่งวิ่งวิ่งสัก อย่างหนึ่งมันมีปัญหาเรื่องที่ก็เลยไม่ได้ ยังไม่ได้ทำร้านให้มันเสร็จอะไรเรียบร้อยเลย เดี๋ยวเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะมาอัปเดตกันนะคะ ตอนนี้ลิงข้างหลัง มันป่วนมาก ฟังซิ่งรู้เรื่องปะ ก็มาบอกกันนะคะ เดี๋ยวเจอกันนะจ๊ะลูกค้าที่นครปฐมและก็กาญจนบุรี ขี่ไปและจบ ปิ้ง